สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมาอัปเดตต้นทุเรียนที่เราได้ทำการ เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ จากที่เรานำต้นทุเรียนพื้นเมืองมาปลูกนะครับด้วยเมล็ด พันธุ์พื้นเมืองหรือว่าจะซื้อต้น พื้นเมือง ชำถุงมาปลูกหรือจะนำเมล็ดมาปลูกเองนะครับหรือนำต้นถอนมาปลูกนะครับนี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวท่านดู คลิปด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมเอามาวางไว้นะครับนี่คือด้านซ้ายมือนี่เป็นคลิปวันที่ ผมได้ทำการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ ก็ช่วงระยะเวลาประมาณ สี่เดือนนะครับ เปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะครับโตเร็วจริงแล้วก็สมบูรณ์จริงนะครับใบนี้สวยนะครับ ดูครับใบนี้สวยเพราะว่าเราสามารถทำให้ รากเขามีถึงสองรากด้วยกันนะครับแล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตดีขึ้น นี่ขนาดว่าอยู่ในที่มืดริมรั้วนะครับนี่ท่านดูนะครับ นี่นะ นี่อยู่ในที่มืดมืดริมรั้ว ถ้าหากว่ามันอยู่ในที่เอ่อ โล่งนะครับโอ้โตฉลุยเลยนะครับเพราะว่าเขาได้รับแสงแดดต่อวันนี้มากขึ้นนะครับก็ทำให้การเจริญเติบโตนี้ยิ่งดีกว่านะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับซ้ายมือนี้เป็น คลิปที่ผมทำครั้งก่อนนะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะดู เต็มๆนะครับก็ แตะลิงก์ใต้คลิปได้นะครับว่า มันจะมีทั้งภาพและเสียงนะครับลิงก์ใต้คลิปว่าตอนที่ผม ทำสี่เดือนที่ผ่านมานะครับทำแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ปัจจุบันสี่เดือนด้านขวามือนี้โตขนาดนี้ นะครับดูแลแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่มันง่าย ท่านดูนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับวันนั้นตัวนิดเดียวนะครับประมาณนิ้วก้อยได้นะครับวันก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เอาต้นทุเรียนพันธุ์ดีซึ่ง ซึ่งไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เอามาปลูกไว้ข้างแล้วก็ปลูกให้มันเอ็น แล้วก็ทาบตรงนี้นะครับนี่สี่เดือนผมยังไม่แกะเลย นะครับท่านท่านดู นะสี่เดือนผมยังไม่แกะเลย ท่านดูต้นต้นเอ่อดูดู ด้าน อ่านี่นี่นะครับ ต้นพันธุ์ดีด้านซ้ายมือที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ดูตรงตรงตรงกิ่งนี้นะครับกิ่งที่พอติดแล้วนะครับมันจะโตเห็นยังครับ มันจะโตดีมากนะครับแล้วก็ ผมยังไม่แกะเลยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราทาบวิธีนี้นะครับไม่ต้องรีบแกะนะครับ สามสี่ เดือนก็ไม่ต้องรีบแกะนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าจะแกะก็ได้แล้วนะครับปกติผมบอกว่าสามเดือนนี่แกะได้อันนี้สี่เดือนท่านก็ก็ก็แกะก็ได้นะครับตอนนี้มันสี่เดือนแล้วผมยังไม่แกะเลยแต่ว่านะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาทำคลิปนานแล้วครับ วันนี้ก็มาแอบแอบดูหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับดู อ่านะครับด้านซ้ายมือที่ลูกศรชี้นี่เป็นต้น เป็นต้นพื้นเมืองนะครับ แล้วก็ขวามือนี้วันก่อน ถ้าท่านอยากจะดูว่าต้นมันเล็กจริงๆขนาดไหนที่ผมเอามาทาบนะครับ ท่านสามารถดูคลิปซ้ายมือนะครับ เห็นยังครับ แตกต่างกันเยอะนะครับโตเร็วมากนะเห็นดิดูลำต้นนะครับโตสวย โตเร็วมากเห็นยัง ต้นเดิมนี่เล็กนะครับ ต้นเริ่มเลยเล็กต้นเดิมของมันที่เรามาทาบเล็กแต่พอก็ทาบติดแล้วครับลำต้นจะใหญ่เห็นยัง อวบอ้วนเลยครับใหญ่อวบอ้วนเลยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ท่านสามารถที่จะ ได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงกว่าที่เราไป ซื้อมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้นำเมล็ดทุเรียนมาปลูกลงดิน หรือซื้อทุเรียนต้นถอนมาปลูกลงดินนะครับเป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เสร็จแล้วพอต้นเราได้สักนิ้วก้อยนะครับประมาณเกือบเกือบปี เราก็หาต้น พันธุ์ดีที่เราอยากได้อยากได้สายพันธุ์อะไรเราก็มาปลูกไว้ข้าง ปลูกแบบเอียงๆเสร็จแล้วก็ทาบเลยนะครับ แล้วก็พันไว้อย่างนี้ครับสี่เดือนนะครับ สามเดือนก็ติดแล้วนะครับ แล้วดูการเปลี่ยนแปลงครับ นะมันเป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนแล้วนะครับ พื้นที่ของท่าน มันมันมีปัญหาตัวไม่ดีตัวไม่เก่ง ก็ต้องอาศัยสายพันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองนะครับมาเป็นตัวช่วย นะครับเอาสายพันธุ์ทุเรียนมาเป็นตัวช่วยปลูกไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ เราค่อยหาทุเรียนพันธุ์ดีไม่ต้องหาต้นใหญ่นะครับหาต้นเล็กๆต้นราคาไม่กี่บาทนะครับมาทาบนะครับ เมื่อทาบติดแล้วไอ้ต้นนี้นะครับ เราก็ไว้นะครับต้นดูนี่ ต้นพื้นเมืองเราก็ไว้เพื่อที่จะเป็น ไม้ค้ำเราไม่ต้องไปหาซื้อไม้ค้ำนี่ นะครับ ทำเป็นไม้ค้ำแต่ว่าถ้ามันแตกแขนงมาเราก็เอาออกนะครับนี่ นะ นี่ แล้วก็ท่านดูครับสวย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 งามมากครับ เพราะนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านที่ สนใจการปลูกวิธีนี้แนวนี้นะครับ ทางสวนของผมปีนี้มีต้นพื้นเมืองนะครับมีกล้าพื้นเมืองอยู่ไม่มากนะครับ นะท่านที่อยากจะได้นะครับ เอาต้นพื้นเมืองไปปลูกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้เทคนิควิธีการทาบกิ่งแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าใช้วิธีการเสียบข้างบางท่านนี่ ทำไม่ได้หรือว่าหากิ่งพันธุ์ ไม่ได้นะครับเพราะว่ากิ่งพันธุ์นี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษในการ คัดเลือกมาใช้ประสบการณ์ในการคัดเลือกมานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ง่ายที่สุดก็คือ อยากจะได้พันธุ์อะไรนะครับก็เอามาทับได้เลย แค่เดินไปที่แปลงเรือนเพาะชำเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปหาต้นใหญ่ต้นโตมานะครับต้นเล็กก็พอนะครับปลูกอย่างนี้แล้วก็ทาบอย่างนี้ และตัวดีอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ นำมาฝากนะครับอยากจะแนะนำให้ท่าน หันมาทำวิธีนี้นะครับดีกว่าท่านไปซื้อต้น พันธุ์ ที่ ใส่ถุงต้นใหญ่ๆสี่ห้าพันนะครับ เอ่อเอาอย่างนี้แหละครับมันโตดีและโตแน่นอนโตแบบ ธรรมชาติโตแข็งแรงนะครับ ก็ เอามาเป็นกำลังใจให้กับท่านที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่โตสักทีนึง นะครับทำยังไงดีปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายลองดูวิธีนี้นะครับผมแนะนำเลย นะครับอยากจะได้ต้นพันธุ์ตอนนี้พอมีนะครับ บางท่านบอกว่าผมทำคลิป แล้ว แฝงด้วยการขายต้นพันธุ์ก็เป็น ก็เป็นช่วงเวลานะครับ เเวลาช่วงนี้มันมีต้นพันธุ์พื้นเมืองจำหน่ายอยู่ มันมีต้นพันธุ์เราก็แนะนำนะครับเพราะ เพราะช่วงนี้ผมก็กำลังเสียบยอดไปด้วย นะครับแล้วมันก็เลยมีต้นพันธุ์พื้นเมืองด้วย ถ้าหากท่านเอาไปปลูกแบบนี้นะครับหรือเอาไปฝึกเสียบยอด ท่านก็ จะได้ไม่ฟังและผ่านไปนะครับ สำหรับท่านที่อยากทำตามนะครับ แบบผมก็สามารถ มีโอกาสได้ทำเลยนะครับเพราะว่าผมมีต้นพันธุ์อยู่ นะครับเป็นกล้าพันธุ์พื้นเมืองนะครับก็ บอกให้หลายคนหลายท่านนะครับเข้าใจด้วยว่าเวลาผมทำคลิป ก็อยากจะให้ท่านได้ได้ทำจริงๆด้วยนะครับก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันมี มีพร้อมนะครับถ้าเรื่องราวของการใส่ปุ๋ย ผมก็จะบอกว่าถ้าท่านถ้าท่านอยากจะได้ปุ๋ยทางสวนผมผมก็มี ถ้าไม่อยากจะได้ปุ๋ยทางสวนก็ หาซื้อในพื้นที่ใช้สูตรนั้นใช้สูตรนี้อันนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าท่านไม่ต้องการ ต้นกล้าพื้นเมืองจากผมท่านก็ลองหาในพื้นที่ก็ได้แล้วก็นำเทคนิควิธีการแบบผมนี่นะครับ นำไปใช้นะครับ โอเคคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปที่นำเสนอเรื่องราว ที่แก้ปัญหาให้กับ ท่านที่ปลูกแล้ว ไม่โตปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วนิ่งนะครับ นี่เห็นเป็นเชิงประจักษ์เลยนะครับให้ท่านชมกัน นะครับทั้งของเก่าของใหม่ของเก่าอยากจะชม แบบมีเสียงก็ท่านแตะลิงก์ด้านล่างนะครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้ ใช้เชือก ผูกโยงแล้วนะครับ ไว้กับกิ่ง พื้นเมืองนะครับ เมื่อกี้มันเอียงอยู่นะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่โยงเมื่อกี้นะครับ ผูกไว้นะครับ